สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาก็อยู่กับยายพันธุ์ช่องยายพันธุ์นั่งเล่า คนเก่าคนเดิมล่ะจ้า อันมื้อนี้ก็มาอัปเดตค่ายอันค่ายโตเกียวเพิ่นแสดงอยู่เมืองพลเด้อจ้า อันเจ้าของร้านร้านเพิ่นอัน จ้างจ้างอันค่ายโตเกียวไปแสดง แสดงตอนนี้ยังแสดงอยู่เด้อจ้า อันพากันไปเบิ่งเด้อพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้ไปเบิ่งน่ะไปตอนนี้ก็ทันอยู่ อัน อยู่อั่นร้านร้านสินค้าไทยว่าซั้นร้านสินค้าไทยเมืองพลรวมเกษตรว่าซั้นเพิ่นจ้างเพิ่นจ้างไปเบิ่งเพิ่นไปสองเที่ยแล้ว เที่ยก่อนนี่ก็งานเปิดเปิดร้านบ่มื้อนี้เพิ่นไปอั่น อั่นเพิ่นจ้างจ้างไปอีก เจ้าของร้านเพิ่นจ้างไป จ้างอั่นค่ายค่ายโตเกียว ไปแสดงให้เบิ่งอั่นคืนกำไรให้พี่น้องเบิ่งฟรีแหม แจกเสื้อ แจกกระเป๋า ถุงไปอั่นตลาด พากันไปบ่น้อพี่น้องเอ้ย แม่แม่ เอฟ ซี ไปยัง อันนั้นเพิ่นไลฟ์สด อั่นเพิ่นเพิ่นบ่ได้ปิดเด้อเปิดอั่นเบิ่งอยู่บ้านก็ได้ แต่มันก็บ่ม่วนเท่าเราไปอั่นสัมผัสดอกเนาะ ไปสัมผัสไปเบิ่งเบิ่งอั่นหน้าเวทีเลยมันก็ม่วนเดะ ถึงจะอยู่ไกลก็ม่วนเดะ อั่นสมัยคิดเห็นแต่ยายพันธุ์ดอกเป็นสาว ไปเบิ่งหมอลำ ไปเบิดยืนอยู่ไกลไกลพู้นน่ะก็ยังม่วน พี่น้อง อั่นแสดงยามวันก็ร้อนก็ร้อนเนาะ ไปไปยืนเบิ่งอยู่ร่มไกลไกลพู้นต้นไม้หั้นแหม อันนี้ก็คือกันล่ะ อั่นร้อนร้อนก็เซาร้อนเดะมันม่วน ความม่วนของคนเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ไปเด้อพี่น้อง มาประชาสัมพันธ์ให้รู้ เดี๋ยวบางคนก็สิ โอ๊ย คือบ่รู้ว่าสิว่าอีกล่ะ คนหลายหลาย ปังทุกงานเลยว่าซั้นว่า แม่ เอฟ ซี ก็ว่า ปังทุกทุกกำลังใจแน่น ทุกงานเลย ยกมือยกโป้ให้เพิ่นมีแต่ปังปังพี่น้อง หมู่เจ้าไปยัง ปังมากค่ะ จะกลางวันหรือกลางคืน คนก็เยอะเหมือนเดิม ว่าซั่นน่ะ แม่ เอฟ ซี เพิ่นว่า คนก็เยอะเหมือนเดิม เป็นกำลังใจให้ แดด แดด แดดมากเลย แดดมากเลย กันแดดก็สิคือกันล่ะ ญี่ปุ่นก็แดดคือกัน ร้อนร้อนเด้พี่น้อง อันเรื่องดราม่าก็ อั่น บ่ต้องไปฟังดอกเนาะ ไปฟังมันเรื่องสนุกสนุกนี่แหล้ว หมู่เพิ่นดราม่า อั่น อ่านข่าวดราม่าก็หลายอยู่ แต่ก็ยายพันธุ์ก็เข้าไปเบิ่งอยู่ แบบว่า ให้เพิ่นอ่านไปก่อน ยายพันธุ์ก็สิเอาเรื่องสนุกสนุกว่าเพิ่น อั่น ไปแสดงหม้องใด แขกหลาย ลูกค้าหลาย บอกจั่งซี้ดีกว่าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเรื่องดราม่าไว้จะฟัง อั่น ทีหลังเนาะ เอาความสนุกสนานไว้ก่อน ความน่ารักน่ารัก หมู่ลูกเต้าเพิ่นก็ โอ๊ย อันพวก อั่น แดนเซอร์เพิ่นก็ โอ๊ย คักเด้อพี่น้อง มีแต่ผู้หล่อหล่อ มีแต่ผู้งามงาม เต้นก็เก่ง ยั่วยวนผู้สาววัยรุ่นผู้สาวเฒ่าหมู่นั่นล่ะ อันนักร้องเพิ่นก็อันนั้น วันที่ยี่สิบแปดนี่เพิ่นสิจัดหมอลำเด้อ โอ๊ย อั่น ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้อง อั่น หมอลำเพิ่นนี่ เพิ่นนุ่งชุดเพชรกันเบิดเลยเดะ วันที่ยี่สิบแปดเนี่ย ยี่สิบแปดสิงหาเนี่ย บ่จักมื้อเนี่ย บ่จักมื้อเองเนาะ ก็ได้เบิ่งแล้วพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง อั่น เลขที่ เบิ่ง อั่น มื้อพร้อม ที่แหงนหน้าไปเบิ่งนี่ เบิ่ง เบิ่งวันที่จ้ะ อั่น ก็ยายพันธุ์ก็ขอฝากไว้แค่นี้ล่ะเด้อจ้า เดี๋ยวมีข่าวสาร อั่น เป็น อั่น อันใด อั่น ม่วนม่วนก็สินำไปเบิ่งเพิ่นไปแสดงหม้องใดก็สิมาบอกเด้อจ้า อั่น ฝากฝาก อั่น แม่แม่ติดตามบ้านโตเกียว เป็นกำลังใจให้ไอ้บอสผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องน้องใน อั่น ค่ายนำเด้อจ้า ขอฝากเนื้อฝากตัวเด้อยายพันธุ์จ้า ขอบคุณหลายๆจ้า แค่นี้แหละเด้อจ้า บ๊ายบาย